สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผม ผมจะมาถ่ายทำคลิปนะครับ เป็น แนะนำนะครับว่า พระที่ผมแขวนอยู่ จะมี หลวงพ่อไหนบ้างนะครับ ก็จะมีหลายพวงนะครับ หลายพวง ที่นำมาแขวนนะครับ เป็นพระ เกจิอาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็คือเป็นสร้อยที่ เป็นสร้อยเชือกล่มนะครับ เป็นเชือกล่มนะครับผม ที่นำมาเลี่ยมนะครับพอดีได้นำมาเลี่ยมพระนะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อนะครับ สำหรับเส้นนี้นะครับ ด้วยความศรัทธานะครับ ด้วยความศรัทธา กับหลวงปู่นะครับ กับหลวงพ่อนะครับ ผมก็ นำเหรียญของหลวงพ่อนำมาแขวนในเส้นเดียว ทั้งสามองค์เลยนะครับ ปกติแล้วก็จะแขวน เส้นละองค์ เส้นละองค์หนึ่งครับ แต่ด้วยความชอบนะครับ ด้วยความศรัทธานะครับ บวกกับความสวยงามของเหรียญนะครับ ก็เลยนำมาแขวนเป็นชุดเดียวนะครับ เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ติดตัวนะครับ เพื่อ ความเป็นสิริมงคลนะครับใน ซึ่งก็เกิดจากความศรัทธานะครับ จะขอแนะนำเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับ ข้อมูลอาจจะไม่ ครบถ้วนเท่าไหร่นะครับ เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ เป็นเหรียญ อันนี้ครับผม เป็นเหรียญมหาเศรษฐีนะครับ เหนือมหาเศรษฐี ของหลวงปู่สูนย์นะครับ จันทวัณโณนะครับ วัดป่าอิสระธรรมนะครับ อยู่จังหวัดสกลนครนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็น เหรียญ เนื้อทองทองทิพย์นะครับ เป็นทองทิพย์ทองเหลืองนะครับ หน้าอลปังก้านะครับ นี่ครับ ดู สภาพเหรียญนะครับ สวยงามดูเข้มขลังนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ จะมีรูปหลวงปู่หันครึ่งองค์นะครับผม เป็นเหรียญของหลวงปู่สูนย์นะครับ เป็นครูบาอาจารย์สายปฏิบัตินะครับ แต่ท่านก็ได้สร้างเหรียญให้ศิษย์ได้เคารพนะครับ นำไปบูชานะครับ เป็นเหรียญเศรษฐีนะครับ หลวงปู่สูนย์นะครับ อันนี้ให้ชมเฉพาะด้านหน้าก่อนนะครับผม สำหรับเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สูนย์เหมือนกันนะครับ เหรียญหลวงปู่สูนย์เหมือนกัน สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็คือรุ่น อธิษฐานบันดาลโชคนะครับ อธิษฐานบันดาลโชคนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ก็จะมีรูปหลวงปู่นะครับ ท่าน หันข้างนะครับ พนมมืออธิษฐาน คล้ายๆกับว่า อธิษฐานบันดาลโชคให้ลูกศิษย์นะครับผมมีโชคมีลาภนะครับ ตามความศรัทธานะครับ เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามนะครับดูเข้มขลังนะครับดูเข้มขลังนะครับก็เลยนำมาแขวนติดตัวนะครับผมทั้งสามองค์เลยนะครับ สำหรับเหรียญต่อมานะครับเหรียญต่อมาก็จะเป็นเหรียญที่เล็กนิดนึงนะครับเป็นเนื้ออัลปังก้านะครับเนื้ออัลปังก้า ก็จะเป็น รูปหลวงปู่นั่ง อุ้มบาทนะครับอุ้มบาทอุ้มอุ้มบาทนะครับก็จะเป็นคล้ายๆว่าความอุดมสมบูรณ์ไม่อดไม่อยากนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็คือมหาโชคโภคทรัพย์นะครับเป็นรุ่นมหาโชคโภคทรัพย์นะครับของหลวงปู่สูนย์นะครับจันทวัณโณนะครับ อยู่วัดป่าอิสระธรรมนะครับเป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามนะครับสวยงามนะครับ อักขระคมชัดตัวหนังสือนะครับลวดลายพญานาคนะครับ ก็จะเป็นชุดที่แขวนติดตัว สามองค์เลยนะครับเป็นหลวงปู่สูนย์เลยนะครับหลวงปู่สูนย์ทั้งสามองค์นะครับ ครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับสำสำหรับด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะมี ให้ดูรุ่น เศรษฐีก่อนนะครับรุ่นเศรษฐีนะครับข้างหลังก็จะเป็น ยันนะครับยันหลวงปู่ที่ท่านได้นำมาบรรจุในหลังเหรียญนะครับก็จะเป็นพระคาถานะครับคาถาที่ท่านบรรจุไว้นะครับ อืมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับยัง ก็ยังไม่มีความชำนาญในการอ่านอักขระขอมนะครับแต่แต่ก่อนเคยอ่านได้นะครับแต่ช่วงหลังไม่ได้ศึกษา เพิ่มเติมก็เลย อ่านได้เป็นบางตัวนะครับสำหรับอักขระขอมสำหรับหมายเลขนี้นะครับก็คือหมายเลขหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อย เต็มร้อยเลยนะครับ ครับเนื้อ ทองทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองครับหลวงปู่สูนย์มหาเศรษฐีนะครับ ก็ที่นำมาแขวนรุ่นนี้ก็คือชื่อรุ่นนะครับชื่อรุ่นคือมหาเศรษฐีนะครับ และความศรัทธากับหลวงปู่นะครับก็เลยนำมา สำหรับเหรียญที่สองนะครับก็คือ อธิษฐานบันดาลโชคนะครับนี่ข้างหลังก็จะบรรจุอักขระ นะครับมีชื่อหลวงปู่นะครับหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณนะครับ ข้างล่างก็จะมี พระน่าจะเป็น ปางมหาจักรพรรดินะครับข้างบนก็จะเป็นอักขระ คงจะเกี่ยวกับโชคลาภนะครับมหาโภคทรัพย์นะครับเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นที่เน้นเรื่อง อธิษฐานบันดาลโชคนะครับ หากินความอุดมสมบูรณ์นะครับโชคลาภนะครับทำมาค้าขายนะครับ อีกเหรียญสุดท้ายก็คือข้างหลังนะครับ ที่นำมาแขวนนะครับก็คืออักขระนะครับ แล้วก็ลวดลาย การแกะสลักพญานาคนะครับ คมชัดนะครับสวยงาม และที่สำคัญก็คือข้างหลังครับมีพระศรีวลีนะครับพระศรีวลีก็คือเหรียญนี้นี่ แขวนหนึ่งเหรียญแต่ก็ มีพุทธคุณทางพระศรีวลีเข้ามาด้วยนะครับซึ่งพระศรีวลีก็ ท่านผู้ชมก็ รับทราบอยู่แล้วนะครับว่าเป็นพระที่มีความอุดมสมบูรณ์โชคลาภไม่อดไม่อยากนะครับใครบูชาท่านนะครับสำหรับพระศรีวลีซึ่งท่านก็ เป็นเอกในเรื่องของโภคทรัพย์นะครับความไม่อดไม่อยากนะครับพระศรีวลีเดินทางไปทางไหนก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ซึ่งแกะสลักได้สวยงามนะครับ กระทัดรัดนะครับซึ่งก็เป็นรีวิวเหรียญนะครับที่ผมได้นำมาแขวนนะครับก็เป็นหลวงปู่นะครับหลวงปู่สูนย์ท่านก็เป็นสาย กรรมฐานนะครับสายกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะครับอยู่ทางจังหวัดสกลนครนะครับ ทางจังหวัดสกลท่านก็ได้สร้างเหรียญให้ศิษย์ได้นำไปบูชาติดตัวนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลท่านก็สร้างหลายเหรียญนะครับสร้างหลายเหรียญอยู่ แต่เราก็สามารถที่จะนำเหรียญที่เราชอบนะครับเราดูแล้วมีความชอบมีความศรัทธานะครับก็สามารถที่จะนำมาแขวนติดตัวนะครับเพื่อ ลึกถึงคุณงามความดีบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับบารมีของหลวงปู่สูนย์ดลบันดาลให้ลูกให้หลานให้ลูกศิษย์นะครับได้เจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์มีโชคมีลาภทำมาค้าขายดำรงชีวิตประจำวันไม่อดไม่อยากนะครับตาม ที่อักขระนะครับตามที่ชื่อเหรียญที่เป็นมงคลก็คือมหาเศรษฐีนะครับผมแล้วก็อธิษฐานบันดาลโชคนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็คือมหาโชคโภคทรัพย์นะครับเป็นเป็นเหรียญที่นำติดตัวของตัวนะครับเดินทางไปทำงานนะครับเดินทางไป ธุระเดินทางไปไหนก็จะคล้องติดตัวไปด้วยเป็นอีกพวงหนึ่งนะครับที่นำเหรียญหลวงปู่ทั้งสามองค์มาแขวนในเส้นเดียวกันเลยนะครับก็คือมีความศรัทธานะครับมีความศรัทธาใน จริยวัตรนะครับของหลวงปู่นะครับ และการออกแบบเหรียญนะครับดูแล้วมีความสุข สุขสุขกายสุขใจนะครับ ในการดำรงเป็นกำลังใจในการทำมาหากินนะครับ ก่อนจบนะครับก็ขอแนะนำนะครับท่านที่อยากมีวัตถุมงคลนะครับหรือเหรียญต่างๆนะครับของพระเกจิอาจารย์ของพระคณาจารย์ต่างๆที่ท่านได้สร้างไว้ ส่วนหนึ่งก็จะเป็น เงินส่วนหนึ่งก็จะนำไป บำรุงพระพุทธศาสนาเสนาเสนาศาสนาต่างๆนะครับ ก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอบารมีของหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณแห่งวัดป่าอิสระธรรมนะครับ ขอดลบันดาลให้หลวงปู่ให้ท่านผู้ชมจงมีโชคมีลาภนะครับ มีโชคมีลาภ เดินทางขึ้นรถลงเรือปลอดภัยนะครับทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ มหาโชคโภคทรัพย์เป็นมหาเศรษฐีกันทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ